เาองต่อเลยพี่เออจะคออะไรก็ได้ได้ฟิลนี่แฟนนิ่จะร้องหยิบขวานหยิบขีได้ก็เห็นเลยคิไดิโก้เหอเี๋ยวเพ้นก็ไม่เอ่ร้อง้อดิกำลังหวาดเอยก็ไมเอ่ร้อง วันนี้ฉันรักเธอสุกตาอก่าฉันเชื่อฉันื่องของวันวานไม่ต้องมาใส่ใจที่เคยเปรียบคนเดียวก็คงแหองไปแค่กอดฉันไหมไม่ใช่ แล้วต่อไปอะไรอีกเหรอไม่ได้ต้องเรียนดิเออเบียวโก้มึงมากมึงมากเอามึงมากูร้องไม่เป็นเออร้องเป็นร้องเป็นเดี๋ยวผมจัดให้มันไม่มีจะมีมีมีเออดูหาให้กูขอไอ้บิ๊กนี่เออมีมีมีไม่มีมันยังไม่ยอม